สวัสดีค่ะ กวางจาก CM Biz Chiang Mai Real Estate นะคะ วันนี้ค่ะกวางอยู่ที่ในโครงการ Verbena Villa Chiang Mai ค่ะ อย่างที่กวางได้เกริ่นไว้คลิปอันแรกนะคะว่าในหมู่บ้านหลังนี้มีบ้านทั้งหมด 2 type ด้วยกันค่ะ บ้านหลังแรกที่กวางได้ทำคลิปออกไปนะคะ เป็นพูลวิลล่าค่ะ ซึ่งมีสระว่ายน้ำกลางบ้าน ส่วนณตอนนี้นะคะ ที่กวางอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้าน type ที่ 2 ที่เป็นบ้านสวนค่ะ ตกแต่งสไตล์เซนนะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้ามาในบ้านเนี่ยได้รับความรู้สึกแบบเงียบสงบ แล้วทำให้เราได้รู้สึกถึงความผ่อนคลายในบ้านค่ะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดิน 80 ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดอยู่ที่ 320 ตารางเมตร ที่สำคัญนะ บ้านนี้ติดทะเลสาบด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวกวางจะพามาทำความรู้จักบ้านกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะพามาโชว์หน้าบ้านกันก่อนเลยค่ะ แล้วตอนนี้ค่ะกวางมาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่งบริเวณหน้าบ้านเนี่ยก็เป็นโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถของเราค่ะ สามารถจอดรถได้ทั้งหมด 3 คันนะคะ กว้างขวางมากเลยใช่ไหมคะ แล้วยังเหลือพื้นที่นะคะ ในการติดตั้งระบบ EV ค่ะ ซึ่งเป็นระบบสำหรับ charger สำหรับรถไฟฟ้าที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้ค่ะ เวลาเดินเข้าบ้านมาเราจะสังเกต detail เล็กๆ น้อยๆ ทุกมุมทุกจุดของบ้านเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่รั้วหน้าบ้านค่ะ รั้วหน้าบ้านเนี่ยเราทำจากใช้ทรายผสมสี แล้วก็ทำการพ่นค่ะ โดยการเพิ่มกิมมิคเพิ่ม texture เล็กๆ น้อยๆนะคะ ให้กับรั้วบ้านโดยมีการคาดลายค่ะ โดยห่างกัน 5 เซนนะคะทำให้บ้านหลังนี้ดูมี texture ดูไม่เหมือนบ้านหลังอื่นค่ะ เป็นบ้าน unique ที่สุดค่ะ และตอนนี้นะคะกวางมาอยู่สวนกลางบ้านค่ะ ซึ่งสวนกลางบ้านนะคะ เราจะดีไซน์ออกมาสไตล์เซนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าบนทางเดินของเรานะคะ จะปูด้วยหินนะคะ จนไปสุดทางเลย แล้วต้นไม้นานาพันธุ์นะคะ เป็นไม้มงคลที่เราเอามาลงในบ้านนะคะทำให้รู้สึกว่าเป็นสิริมงคลเมื่อได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ บนพื้นที่สวนนะคะ ยังมีพื้นที่กว้างอีกมากมายเลยนะคะ เราอาจจะวางโต๊ะ ไว้ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะสำหรับการจิบชายามเช้า หรือว่าชายามบ่าย afternoon tea กับเพื่อนๆค่ะ หรือเราอาจจะวางโต๊ะเล็กๆ เพื่อมา เล่นหมากรุกหรือว่าเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในบ้านกันเลยนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาเข้าไปดูในบ้านกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกวางอยู่ที่ประตูหลักค่ะ บ้านสามารถเข้าได้2ทางนะคะ มีประตูหลักซึ่งเป็นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นประตูที่2ค่ะ จากเป็นประตูที่ ห้องรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาในบ้านกันเลยนะคะ อันนี้ค่อนข้าง smart มากเลย มันจะเป็น digital door นะคะ ซึ่งสามารถใช้รหัสเข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้ามากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในบ้านกันแล้ว ประตูที่เราเห็นนะคะเป็นประตูไม้สักนะคะ ซึ่งมีความหนาค่อนข้างมากเลยค่ะ และตรงนี้ไม่เพียงแค่เป็นประตูที่เป็นไม้สักเท่านั้นนะคะ บานประตูเก็บของของเราค่ะ ก็ทำมาจากไม้สักเหมือนกัน ทุกอย่างทุกชิ้นในบ้านหลังนี้ที่เห็นเป็นไม้นะคะ เราทำมาจากไม้สักหมดเลยนะคะ แล้วโซนนี้ค่ะเป็นโซนเตรียมความพร้อมก่อนออกจากบ้านนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีโซฟาตรงนี้เอามาไว้สำหรับในการใส่รองเท้าเพื่อจะเตรียมตัวออกนอกบ้าน หรือไว้สำหรับการถอดรองเท้าแล้วก็ไปเก็บตรงห้องเก็บของนะคะ ส่วนกระเบื้องของโซนนี้ค่ะจะเป็นกระเบื้องพ่นไฟนะคะ ซึ่งจะมี texture เอกลักษณ์ส่วนตัวทำให้บ้านหลังนี้นั้นมีความกลิ่นอายสไตล์เซนมากขึ้นค่ะ เดินเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมีโซฟาขนาดใหญ่วางไว้กลางบ้านค่ะ แล้วตรงนี้ค่ะอยากให้มาเห็นชัดๆนะคะ บ้านหลังนี้เพิ่ม texture ด้วยการใช้หินอ่อนนะคะ 2 แผ่นประกบกัน หินอ่อนตัวนี้นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าหินอ่อนทาวทีนนะคะ พร้อมกับทีวีขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่ง match กันมากเลยค่ะ ในเรื่องของ wallpaper บ้านหลังนี้ค่ะ เราสั่งตัดทำพิเศษนะคะ เป็น wallpaper ที่ unique มาก ไม่สามารถหาที่ไหนได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยของบ้านหลังนี้ค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าบ้านเราค่อนข้างโปร่งใช่ไหมคะ แต่ความปลอดภัยบ้านหลังนี้คือเกินร้อยมากๆค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเราเข้ามาจากโครงการจะมีกล้องวงจรปิด แล้วอีกทั้งเราจะติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ให้กับบ้านทุกหลังค่ะ อีกทั้งระบบเรื่องความปลอดภัยกันขโมยนะคะ เราจะติดตั้งไว้ให้ในบ้าน เมื่อเราไม่อยู่บ้าน แล้วระบบตรวจเจอความเคลื่อนไหวภายในบ้าน มันก็จะส่งสัญญาณแจ้งเตือนเข้ามือถือเราค่ะ ในส่วนของชั้นแรกนะคะ จะประกอบไปด้วยห้องทำงานแล้วก็ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวกวางจะพามาดูห้องทำงานก่อนเลยค่ะ เชิญค่ะด้านนี้ค่ะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องทำงานนะคะ หรือเราสามารถเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราบิวขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่เก็บของเหมาะสำหรับได้ทั้ง2ห้องเลยค่ะ ห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นห้องนอน ตรงนี้ก็สามารถวางเสื้อผ้าได้ หรือถ้าเป็นห้องทำงาน ส่วนตรงนี้เราก็วางของประดับตกแต่ง หรือว่าเก็บของเครื่องใช้ที่ไว้สำหรับทำงานได้ค่ะ ห้องต่อไปนะคะ เดี๋ยวกวางจะพามาดูห้องน้ำสำหรับแขกค่ะ ห้องน้ำสำหรับแขกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นห้องที่มีขนาดกว้างมากค่ะ และมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่นะคะ ซึ่งต่อกัน 2 บาน วัสดุสุขภัณฑ์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นคอตโต้ค่ะ มาพร้อมกับ rain shower ซึ่งมากับ 2 หัวค่ะ แล้วก็โซนห้องน้ำจะแบ่งเป็นโซนแห้ง แล้วก็โซนเปียกนะคะ ซึ่งใครที่ไม่ชอบห้องน้ำพื้นเปียกไปทั้งหมดนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ กวางจะพามาดูห้องครัวที่ luxury แล้วก็พรีเมียมสุดๆเลยค่ะ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะมีสวนให้ชมนะคะ ตามระหว่างทางเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นบันไดที่ขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 จะมี 3 ห้องนอนนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะทางด้านขวามือของกวาง proud to present มากๆเลย จะเป็นสวนกลางบ้านนะคะ ซึ่งจะตกแต่งด้วยสไตล์เซน สวนกลางบ้านของเราจะมีความ private นะคะ ข้างบนเปิดโล่งค่ะ เพื่อให้ทางบ้านได้รับแสงอย่างเต็มที่ค่ะ และลมก็โฟลว์ตลอดเลยนะคะ และเมื่อเราหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านในบริเวณสวนเนี่ย มันทำให้เราหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ต่อมาค่ะพื้นที่ตรงนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้ดีไซน์บ้านออกมาได้ดีมากๆ ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะสามารถเอาไว้เก็บของก็ได้นะคะ และสามารถวางเครื่องทำกาแฟไว้ต้อนรับแขกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องถัดไปกันเลยนะคะ เป็นห้องที่กวางรู้สึกว่าว้าวมากเดินมาครั้งแรก ห้องค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ สามารถจุแขกได้มากถึง 10 คน ตรงนี้นะคะที่กวางยืนอยู่นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ บนเคาน์เตอร์เนี่ยเราทำจากหินอ่อนแผ่นเดียวนะคะ หินอ่อน Black Panther นะคะ ซึ่งไม่ได้หาได้ง่าย ๆที่ไทยค่ะ ลักษณะลวดลายต่างๆ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ นอกจากเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ จะสามารถเก็บของได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ สามารถเป็นที่พักของได้เมื่อเราซื้อของมาเยอะๆค่ะ สามารถพักของไว้แล้วก็มานำมาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนเคาน์เตอร์ที่ไว้สำหรับการซักล้างล้างจานนะคะ ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่ไว้สำหรับเครื่องล้างจานนะคะ ค่อนข้างกว้างเลย เราสามารถ built-in เครื่องล้างจานได้ตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่อยากล้างจานนะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวกวางจะพามาดูโต๊ะรับประทานอาหารนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งโต๊ะนี้คือ smart มาก ตรงนี้ค่ะอยากให้กล้องเห็นนะคะ เป็นปลั๊กไฟค่ะ เมื่อไม่ใช้งานนะคะ เราสามารถกดลงได้ค่ะ ประหยัดพื้นที่มากๆเลยค่ะ ถัดมาค่ะ กวางจะพามาดูโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยสามารถรับรองแขกได้ถึง 6 ท่านเลยนะคะ ในส่วนของห้องนี้ค่ะ เราจะตกแต่ง Mix and Match นะคะ กับไม้สักและไม้หินอ่อนซึ่งเป็นสีดำค่ะ จะช่วยดึงความเป็นเซนให้ออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในระหว่างรับประทานอาหารนะคะ เราก็สามารถ enjoy view นะคะ ได้ถึง 180 องศาเลยค่ะ ในห้องรับประทานอาหารนะคะ ณ ตรงนี้ก็จะใช้หินอ่อนนะคะทำเป็นผนังนะคะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวกวางจะพามาดูห้องครัวเลยนะคะ ห้องครัวจริงๆแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนห้องครัวสไตล์ western นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับเตาแก๊ส 3 หัว มาพร้อมกับเตาอบนะคะ แล้วก็ hood ดูดควันค่ะ ของทุกชิ้นทุกอย่างที่เราใช้ในห้องนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ชั้นนำซึ่งเป็นแบรนด์ของ HEFELE ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เตรียมอาหารที่เรียกว่าเคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์จะเป็นทรงตัว L ค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ในการเตรียมอาหารค่อนข้างเยอะค่ะ ณ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างผักค่ะ ในระหว่างที่เราเตรียมอาหารหรือทำอาหารนะคะ เราก็สามารถ enjoy the view ข้างนอกได้ค่ะ อีกทั้งห้องครัวเนี่ยนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหม็นเลย เราสามารถเปิดหน้าต่างในระหว่างทำอาหารได้ค่ะ อีกทั้งตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้กลิ่นเข้าห้อง เราก็สามารถปิดประตูนี้เพื่อการกลิ่นเข้าห้องได้ค่ะ โซนตรงนี้ค่ะจะเป็นโซนซักล้างนะคะ ซึ่งมีเราต่อท่อไว้ให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ อีกทั้งบ้านหลังนี้ค่ะ ยังสามารถเห็นโซนทะเลสาบได้อย่างสบายใจเลยค่ะ สามารถ enjoy view ทะเลสาบได้เลยค่ะไปะเดี๋ยวเราพามาดูชั้น 2 นะคะ ห้องถัดมานะ การดีไซน์ของบ้านหลังนี้นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าบ้านรายล้อมไปด้วยกระจกจริงๆค่ะ แต่ว่าในขณะที่บ้านรายล้อมไปด้วยกระจกเนี่ยเราจะคิดว่าบ้านร้อนใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ กระจกของเรานะคะ เป็นกระจกสีเขียวที่สะท้อนความร้อนนะคะทำให้ในบ้านยังมีความเย็นอยู่ แล้วก็ซีลิ่งของบ้านหลังนี้นะคะ ค่อนข้างสูงค่ะทำให้บ้านนะคะ ค่อนข้างสว่างและปลอดโปร่งมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กวางมาอยู่บนชั้น 2 ของบ้านแล้วค่ะ สิ่งที่กวางจับอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นราวบันไดนะคะ ที่ทำมาจากกระจก temper นะคะ มีความหนากว่ากระจกทั่วไป 4-5 เท่าเลยค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของกวางนะคะ จะเป็นสวนค่ะ ทุกห้องนอนของเราเนี่ยนะคะ จะสามารถรับชมสวนได้ทุกห้องเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นห้อง Master Bedroom หรือเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ เตียงที่เราจะเอาให้นะคะ จะเป็นขนาด 6 ฟุตค่ะ ซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ เทียบเท่ากับโรงแรม 5 ดาวเลยค่ะ พรมที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นพรมที่สั่งตัดเฉพาะบ้านค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทีวีขนาดใหญ่ซึ่งมากับตัวบ้านด้วยค่ะ ในส่วนถัดจากห้องนอนค่ะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงของห้องนอนใหญ่นะคะ สังเกตได้ว่าระเบียงเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะ สามารถนำโต๊ะนำเก้าอี้มานั่งอ่านหนังสือมา enjoy view นะคะของรอบบ้านได้เลยค่ะ เราจะเห็นสวนได้จากตรงระเบียงนี้นะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องที่ใครหลายๆ คนฝันไว้ว่าจะต้องมีในบ้านให้ได้เลย ห้องนี้คือห้อง walk-in closet นะคะ เป็นห้องแต่งตัวที่มีขนาดพื้นที่กว้างขวางมากค่ะ นอกจากพื้นที่กว้างขวางนะคะ ยังมีพื้นที่ในการเก็บเสื้อผ้าของเราไว้นะคะ ค่อนข้างเยอะค่ะ มาในฝั่งนี้ค่ะ สามารถเก็บวางของนะคะ เป็นพวกกระเป๋ารองเท้าต่างๆ นานาได้ แล้วตรงนี้ค่ะจะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ไว้สำหรับ แต่งตัวนะคะ เช็ค เสื้อผ้าหน้าผมก่อนออกไปข้างนอกค่ะ แล้วในห้องนี้นะคะพิเศษคือการแต่งหน้าของผู้หญิงจะต้องไม่หงุดหงิดอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเรามีแอร์นะคะ เพื่อให้ เย็นสบายในการแต่งหน้าค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของห้องนอนใหญ่ก็ค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ จะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะคะสำหรับห้องน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเหนื่อยมาจากข้างนอกแค่ไหนนะคะ เพียงแค่มานอนแช่น้ำอุ่นๆนะคะ ก็ทำให้เราสดชื่นแล้วก็หายเหนื่อยได้ค่ะ โซนห้องน้ำนะคะเหมือนกันทุกห้องเลยค่ะ จะแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Big Shower แล้วก็มี shower สำหรับอันเล็กนะคะ เลือกได้เลยว่าสะดวกใช้แบบไหน ส่วนสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำแบรนด์พรีเมียมค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์คอตโต้นะคะ ตรงนี้อ่างล้างหน้า พิเศษมากๆเลย เป็นน้ำร้อนและน้ำเย็นเราสามารถเลือกได้ค่ะ เดี๋ยวกวางจะพามาดูห้องถัดไปเลยนะคะ มากันเลยค่ะ มาดูห้องนอนที่ 2 เป็นห้องนอนขนาดกลางนะคะ ทางด้านซ้ายมือของกวางค่ะ จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าที่เก็บของนะคะ ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดินเข้ามาในห้องเราก็จะเห็นเตียงนะคะ ที่นอนนุ่มมากค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เวลาเราตื่นเช้ามาเราก็สามารถเห็นวิวที่สวนได้ผ่านจากเตียงนอนเลยค่ะ เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ เราก็สามารถเดินมาที่ระเบียงมารับลมธรรมชาตินะคะ ในยามเช้าได้อย่างสดชื่นเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสวนระเบียงของห้องนอนที่ 2 นะคะ กวางแนะนำว่าหาเก้าอี้เล็กๆสักตัว มานั่งรับลมชมวิวนะคะ และยังสามารถเห็นสวนนะคะ จากระเบียงห้องนอนที่ 2 ได้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูส่วนถัดไปของห้องนอนที่ 2 เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนแต่งหน้านะคะสำหรับผู้หญิง love มากเลยค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนห้องน้ำทั่วไปนะคะ ของบ้านหลังนี้ก็จะมีจากแบรนด์ดังแบรนด์คอตโต้นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียก shower ทุกอย่างนะคะ เหมือนกับห้องน้ำ Master Bedroom เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เราไปดูห้องนอนที่ 3 กันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องนอนห้องที่ 3 ค่ะ ถึงแม้ว่าจะขนาดเล็กกว่า 2 ห้องนอนแรกที่โชว์ แต่ความรู้สึกของกวางที่เข้ามาห้องนี้ ห้องไม่เล็กเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นเตียง Queen Size นะคะ แล้วถัดไปค่ะจะเป็นที่สำหรับเก็บเสื้อผ้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตู้เสื้อผ้านะคะ มีพื้นที่เก็บเยอะค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ถัดมาจากตรงนี้ค่ะด้านซ้ายของกวางนะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัว ห้องนี้ก็เช่นกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ แต่ห้องน้ำห้องนี้ไม่เล็กเลยค่ะ กระจกนะคะบานใหญ่สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะ เป็นของแบรนด์เนมพรีเมียมนะคะ มาจากคอตโต้นะคะ แบ่งเหมือนกันค่ะ โซนแห้งโซนเปียกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะบ้านสวนสไตล์เซนที่กวางพาชมในวันนี้ บ้านสวนหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนวงแหวนรอบที่ 3 ห่างจาก Central Festival แค่ 8 นาที โรงพยาบาลกรุงเทพ 10 นาทีค่ะ แล้วก็สนามบิน 25 นาทีเอง ใกล้เมืองมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยู่กับกวางจนจบคลิปนะคะ กวางมีโปรโมชั่นดีๆ ให้อีกเพียบเลยนะคะ เริ่มกันที่ข้อแรกค่ะ ฟรีค่าดำเนินการในด้านการโอนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะคะ เราจะมีการดูแลรักษาสวนและวัสดุภายในบ้านนะคะ เราจะมีรับประกันให้ 1 ปีค่ะ อันที่ 3 นะคะ เราจะฟรีให้กับลูกค้านะคะ ในเรื่องของโซลาร์เซลล์บ้านพักอาศัยขนาด 7 โวลต์ค่ะ อันดับที่ 4 นะคะ อุปกรณ์ชาร์จรถไฟฟ้านะคะ เราก็จะแถมให้ค่ะ 22 โวลต์ 1 ชุดนะคะ อันดับที่ 5 ค่ะ อุปกรณ์ป้องกันไฟเกินไฟตกนะคะ เอาไปเลยค่ะ 1 ตัว หลังจากนั้นค่ะ อันนี้เป็นที่ต้องการของประเทศ Chiang Mai มากเลยนะคะ ระบบเครื่องกรองฟอกอากาศบ้านค่ะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นบัตรกำนัลต่างๆนะคะ แล้วเราจะบอกว่าในทุกห้องนอนของเรานะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น digital lock ให้หมดเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ หากใครสนใจดูบ้านหลังนี้ที่มีความเงียบสงบและมีความเป็นส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรอยู่ข้างนี้นะคะ CM Biz Real Estate นะคะสำหรับวันนี้กวางขอลาไปก่อน แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ